الحمد لله رب العالمين الذي جعل القرآن الكريم هدى للناس ورحمة للعالمين وبينات من الهدى والفرقان لينير البشرية في طريقهم إلى الله عز وجل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تبارك وتعالى: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเชื่อฟังพระองค์ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะนำพาพวกเรา ไปสู่ความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิต ตายก็สบาย ไปวันเกียรมัตก็ได้เข้าสวนสวรรค์ของพระองค์ ท่านพี่น้องครับ เราจะได้เห็นข่าว ว่ามีพี่น้องมุสลิมของเรา ต้อง ประสบกับอุทกภัย จาก น้ำท่วม น้ำป่าที่มัน ล้นทะลักลงมาจากเขา ทำให้เกิดแลนด์สไลด์ และต่อทำให้เกิด ก้อนหินก้อนอิฐต่างๆร่วงลงมา น้ำอันรุนแรงนั้น ได้ทำลายบ้านเรือนของพี่น้องมุสลิมเรา ในปากีสถาน ซึ่งก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ น่าสงสาร เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้น มีผู้คน ต้องเสียชีวิตไปมากกว่าพันคนและผู้คนที่เดือดร้อน ขาดอาหารขาดยารักษาโรคอีกมากมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกสาเหตุของการเกิดขึ้นนั้นว่า มันเกิดจากอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ซะฮรัลฟะซาดุฟิลบัรริวัลบะฮริบิมากะซะบัตไอดินนัส ความวิบัติความชั่ว ความไม่ดีมันเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ ทั้งทางบกและทางน้ำ อันเนื่องมาจากมนุษย์ได้ทำไว้ทั้งสิ้น ตรงนี้ถ้าเราจะอธิบายกันมันก็กว้างพอสมควรว่าที่มนุษย์ทำไม่ดี มันมีอะไรบ้าง นะ แต่สาเหตุอันหนึ่งที่เขาวิจัยกันแล้วว่ามันเนื่องจาก ความร้อนของโลก มันเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ สภาพอากาศแปรปรวน ฝนจะตกหนักขึ้นหนักขึ้น เรื่อยๆทั่วโลกแม้กระทั่งบ้านเราก็ไม่เว้น และอีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งไม่ดีที่มนุษย์ได้ประกอบไว้ในโลกนี้ ที่ทำกัน จงแจ้ง แล้วก็ไม่มีการ บอกไม่มีการเตือน ทั้งๆที่มีคนดีอยู่ ทีแรกอัลเลาะห์ก็ยังไม่ลงโทษถ้าหากว่าตรงนั้นมีคนดีแต่ถ้าเกิดเรื่องขึ้นแล้ว คนดีไม่ยอมตักเตือนคนดีไม่ยอมบอกคนที่ทำไม่ดี อันนั้นแหละอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลงโทษ แล้ว ความระส่ำระสายก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับเราก็โยงไปถึงว่า คนเราเนี่ย มันอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นาน ที่แล้วมามันก็เป็นอดีต วันนี้ของเราก็คือกำลังทำพวกนี้มันก็ยังมาไม่ถึง ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นวันนี้ของเราทำให้ดีที่สุดก่อนที่ ความตาย จะมาถึงเรา และในขณะที่ความตายมันมาถึงลูกกระเดือกนี่ ตอนนั้นน่ะมนุษย์จะสำนึกแล้ว มนุษย์จะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยจะไปทางไหน ไปขวาหรือไปซ้าย นะไปขวาหรือไปซ้าย จะไปสวรรค์หรือจะไปนรก แต่ตอนนั้นถามว่าทำอะไรได้ไหม ในกุรอานบอกว่าฮัตตาอิซาบาลาวะติลฮุลกุมพูดกับคนที่ไม่เชื่ออัลกุรอาน ไม่เชื่อดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เชื่อใครก็ไม่รู้ ที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าเมื่อชีวิตของเขามาถึงลูกกระเดือกมันจะมีเสียง กอดกอระกอดกอระ เสียงหอกแขกหอกแขกอันเนื่องมาจากว่า ลมมันตะวาดแล้ว นะน้ำลายมันเหนียวพันกระเดือกแล้ว พอถึงตรงนั้นแหละ พอรู้ว่าตัวเอง ตอนที่เจ็บอยู่นั่นน่ะไม่มีใครรู้หรอก มีแต่นั่งดูกันอยู่ มลาอิกะฮ์บอกว่าวะนะฮนุอักรบุอิลัยฮิมินกุมวะลากิลลาตุบซิรุน เรามลาอิกะฮ์เนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดกับคนตายแต่พวกเจ้าทั้งหลายไม่เห็น ถึงเวลานั้นแล้ว เรา จะไปขอประวิงเวลา จากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อีกแล้ว นะ วะลัยยุอัคคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะญะลุฮาเมื่ออาญัลมาถึงแล้วอัลลอฮ์จะไม่ประวิงเวลา แม้แต่สักนิดเดียว วัลลอฮุคอบีรุบิมาตะอามาลูนพระองค์ทรงรู้ว่าเราทำอะไรไว้ ตอนนี้ทำไม เราตั้งคำถามว่าทำไมคนที่ใกล้จะตาย ได้ขอผ่อนผันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่า ลาลาอัครตานีอิลาอาญัลินกอรีบหากว่าจะยืดชีวิตฉันไปอีกสักหน่อย ฟะอัศซัดดักข้าพเจ้าเนี่ยจะไปซอดากอฮ์ จะไปบริจาค วะอากุมมินัสซอลิฮีนและจะเป็นคนดี ทำไมคนใกล้จะตายไม่ขอไปละหมาด ไม่ขอไปทำ อิบาดะห์อย่างอื่นไม่ขอไปทำฮัจญีไม่ขอไปถือศีลอดแต่ขอไปซอดากอฮ์ ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เราอยากจะ เรียนให้ท่านพี่น้องได้ทราบว่า ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย พวกมุนาฟิกินไม่ยอมบริจาค มุนาฟิกินก็คือพวกที่กลับกอกอยู่กับนบีก็ว่าอีหม่านพอไปอยู่กับพวกเขาก็ ว่าตามพวกเขาไป ไม่ยอมบริจาคให้เลยไม่ยอมช่วยเหลือ นะไม่ยอมช่วยเหลืออะไรเลยแก่พี่น้องมุสลิม ทีนี้พอชีวิตเขาใกล้จะถึงลูกกระเดือกเขาก็มาขอตรงนี้ มาขอว่าถ้ายืดอายุให้ก็จะกลับไปซอดากอฮ์ ให้มันสายไปซะแล้ว มันสายไปซะแล้วสำหรับพวกเขา และพวกเราล่ะครับ จะให้เป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเป็นอย่างนั้น มันก็ไม่ใช่ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ความสำคัญของการบริจาคที่คนตายอยากจะกลับมาบริจาคนั้น มันมีมากมายในเรื่องของการบริจาคท่านพี่น้องก็คงทราบดีก็จะบอกให้พี่น้องได้ทราบสัก สองข้อสามข้อนะครับประการแรกนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการซอดะกอฮ์นั้นวัดซอดะกอฮ์บุรฮาน การที่เราบริจาคไปก็ดีการที่เราออกซะกาตไปก็ดี อย่างที่เราจะบริจาคช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม ของเราในปากีสถานในวันนี้ หรือวันนี้มีเด็กคนหนึ่งจะเดินทางไปเรียนหนังสือที่ไคโร นะยังขาดทุนทรัพย์เคยมาอ่านกุรอานนำละหมาดตะเราะเวห์ที่นี่ ก็อยากจะไปเรียนสานต่ออย่างเงี้ย เราอยากจะให้แก่เขาเนี่ย ถ้าเราซอดะกอไปเราให้ไปเนี่ยการซอดะกอจะเป็นบุรฮาน จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราเป็นคนที่ไม่ใช่มุนาฟิก เป็นคนมุมินเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ปากบอกว่าให้คนนั้นบริจาคให้นั่นทำไมบริจาคน้อยคนนี้ทำไม บริจาคแค่นั้นแต่ตัวเองน่ะบริจาคเลย นะ เพราะงั้นการบริจาคเนี่ยมันจะไปเป็นหลักฐาน ให้แก่เราในวันกิยามะฮ์ ว่าเรานั้นเป็นคนที่ไม่ใช่พวกมุนาฟิกหน้าไหวหลังหลอกหน้าอย่างหลังอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ปฏิบัติตาม ถึงจะได้ถือว่าเป็นมุมินมีตักวาต่ออัลลอฮ์ประการที่สอง การบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย พระองค์บอกว่ามัซลุลลซีนะยุนฟิกูนฟีซะบีลิลลาฮิกะมะซะลิญันกะมะซะลิฮับบะตินอัมบะตัตซะบะซะนาบิล ฟีกุลลิซุมบุละติมมิอะตุฮับบะ วัลลอฮุยุฎออิฟุลิมันยะชาวัลลอฮุวาซิอุน A Haleem อุปมาอุปไมยผู้ที่บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ก็อุปมาดังเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่แตกรวงออกมาเจ็ดรวงแต่ละรวงมีร้อยเม็ด วัลลอฮุยุฎออิฟุลิมันยะชาอัลลอฮ์จะทวีคูณให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ วัลลอฮุวาซิอุน A Haleem พระองค์ทรง เป็นผู้ที่มีความเมตตาความกว้างกว้างขวางทรงรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หมายความว่าการที่เราบริจาคไปเพื่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย มันมีความสุขกับการบริจาคของเราเนี่ย ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนไม่ได้ว่า อ่า ควักเงินออกมาบริจาคเสียไม่ได้ เพราะว่าคอเตพูดถึงได้ควักออกมาเพราะคนนั้นบอกเห็นคนนั้นควักเราก็ควักตามไม่ใช่ เราบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่บอกว่าเนี่ยเจ็ดร้อยเท่าแต่ถ้าพระองค์จะประสงค์จะให้มากกว่านั้นได้อีก เพราะฉะนั้นเราก็ให้ ให้ ตามที่เรามีมันจะเป็นยี่สิบบาทร้อยบาท แต่ถ้าว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาจจะ ให้มากกว่าที่ คนที่เขาบริจาคโดยหวังหน้าตาโดยหวังอย่างอื่น ก็เป็นได้นั่นคือความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใจของเรานะครับ อยู่ที่ใจของเราถ้าเราบริจาค ไปในหนทางของพระองค์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นผู้ที่จะตอบแทนให้ แล้วอีกประการหนึ่ง การซอดาเกาะห์เนี่ย เราว่ามันหมดไป ให้ไปเนี่ย ไม่ได้มาเหนื่อยกับฉันสักทีฉันต้องควักให้ไป ฉันเหนื่อยแทบตายกว่าจะมีได้ขนาดเนี้ย การที่เรามีนะอัลลอฮ์ก็ทดสอบเราอีกว่ามีแล้วเป็นยังไงนะ มีแล้วทำในหนทางของพระองค์หรือไม่ ถ้ามีแล้วไม่ทำในหนทางของพระองค์นั่นก็ถือว่าไม่ผ่านการทดสอบอัลลอฮ์ยังจะเลื่อนชั้นให้ไม่ได้ ถ้าเป็นนักเรียนก็เลื่อนขั้นยังไม่ได้ เลื่อนชั้นขึ้นไป ชั้นสี่ชั้นห้ายังไม่ได้แต่ถ้ามีและบริจาคและมีความสุขกับการบริจาคที่เห็นคนยากคนจนเด็กกำพร้า หรือคนที่เขาประสบภัยเนี่ยเราให้แล้วเรามีความสุขเนี่ย อันนั้นทำไปมากน้อยนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ และพระองค์ ท่านรอซูลก็ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามานะกอซอตซอดะกะตุนมินมาลิน การซอดะกอฮ์ของเราเนี่ย ที่ว่ามันจะบกพร่องไปเนี่ยไม่บกพร่องเลย เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้มาอีก เหมือนน้ำที่เราดันออกไปเนี่ยมันยิ่งไหลเข้ามา เราดันออกไปเท่าไหร่มันจะไหลมามากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ แล้วการซอดะกอฮ์เนี่ย ถ้าคนที่ใกล้จะตายนะขอบอกว่ากลับไปละหมาดไอ้การละหมาดมันก็ได้กับตัวเขานั่นแหละแต่การซอดะกอฮ์เนี่ยมันได้กับคนทั่วไป ในโลกนี้ คนอื่นได้รับประโยชน์จากเราเงินของเรา ที่เราบริจาคไป อาจจะช่วยให้เด็กกำพร้าคนหนึ่งอาจจะช่วยให้เด็กเรียนคนหนึ่งมีความรู้และกลับมาเผยแพร่ศาสนา สืบ มรดกของอิสลามต่อไปในวันข้างหน้า เราก็มีส่วนร่วมมานั้นด้วย นะครับ หรือว่า เรา เอาไปช่วยคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอันนี้ มันก็มีส่วนที่เราช่วยเหลือเขาด้วยนะครับ ประการที่สามความสำคัญของการซอดาเกาะห์เนี่ยในวันกิยามะฮ์นะครับท่านพี่น้อง เวลาเราจะเดินไป สอบสวนในทุ่งมะชัรนะวันนั้นร้อนมาก เหงื่อท่วมตัวคนที่มีบุญมากก็เหงื่อท่วมน้อยหน่อย คนที่มีบุญน้อยก็เหงื่อท่วมมาก และเป็นวันวันนั้นเป็นวันที่ไม่มีร่มเงาของใครเลย นะ ยกเว้นร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่จะได้อยู่ในร่มเงาของอัลลอฮ์เพื่อขจัดให้หายร้อนหรือคลายร้อนเนี่ย มีคนหนึ่งก็คือรอจุลุนตะซัดดะกะ บิซอดะกอตินฟะอักฟาฮะฮัตตาลาตะละมุชิมาลุฮูมายุมฟิกุ ยามีนุฮู มีชายคนหนึ่งที่เขาทำซอดะกอห์แบบลับๆนะ ไม่ให้ใครเห็นแอบซอดะกอห์ นะแอบยกข้าวไปตั้งไว้ให้ที่บ้าน นะคนยากคนจนนั่น นะ บริจาคเขาบอกว่าเหมือน บริจาคไปที่ที่มือขวาบริจาคไปเนี่ยมือซ้ายไม่รู้เรื่อง เพราะงั้นเวลาเราจะบริจาค ไม่ว่ากันจะบริจาครับหรือไม่รับได้ผลบุญเท่ากันเพราะมีกุรอานบอกว่าอย่างนั้น เราทำไป ในการบริจาคของเรา อย่าให้มือซ้ายมันรู้หรืออย่าเอามือซ้ายมายุ่ง เวลาเราควักกระเป๋าออกมา สองพัน บริจาคไปเลยอย่าให้มือซ้ายมาขี้นับด้วยพอนับแล้ว เดี๋ยวไอ้มือซ้ายมันจะบอกเอาสักพันเดียวพอ นะ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ นั่นก็คือความสำคัญของการซอดาเกาะห์ การที่เราได้ช่วยเหลือคนยากคนจนนะครับประการที่สี่นะ ก็คือ การซอดาเกาะห์ที่เป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์เช่นความรู้ ขุดบ่อน้ำนะ ขุดแม่น้ำลำคลอง สร้างมัสยิด หรือว่าบริจาคมัสฮัฟหนังสือ หรือว่า ให้ลูกได้เรียนรู้แล้วพอตอนสุดท้ายเขาเขาขอช่วยเขาช่วยขอดุอาให้เราอันนี้ก็เป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์ที่ผลบุญมันจะกลับมาหาเราตลอดลูกเรามีความรู้มีความเข้าใจเรื่องศาสนา พอลูกไปสอนผลบุญมันก็สืบไปถึงพ่อนะ ตลอดไปไปสอนอีกรุ่นหนึ่งได้ผลบุญอีกก็สืบไปถึงพ่อ ตลอดไป เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าถ้าส่งลูกเราให้เรียนรู้ทางศาสนาแล้วก็ มันก็จะได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอีก แต่ว่าต้องเรียนต้องตั้งใจ ทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สรุปแล้วก็คือว่า การที่เราบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากในยามที่เขาขาดแคลน ยามที่เขาหมดที่พึ่ง น้ำท่วมอยู่ในบ้านเรือกว่าจะบรรทุกอาหารลากเข้าไปถึง ต้องอดทนกับความหิวโหยมีคนแก่มีเด็ก ที่ยัง ไม่สามารถเข้ามาช่วยช่วยเหลือได้ ฉะนั้นการที่เราช่วยสนับสนุนไปในทางนี้นะ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือท่านวัลลอฮุฟีเอานิลอับดิมาดามัลอับดุฟีเอานิอะคีฮิ อัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือบ่าวตราบใดที่บ่าวนั้นช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ขอฝากไว้กับท่านพี่น้องให้นำมาไปตรึกตรองแล้วก็ช่วยกันบริจาค ช่วยกันทำในหนทางของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์หากเราเป็นคนที่รู้จักขอบคุณรู้จัก ในทำในทางของพระองค์ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะนำทางเราให้ไปในทางที่ถูกต้อง และพระองค์ก็จะเพิ่มพูนบารักัตต่างๆในริสกีของเราในความเป็นอยู่ของเรา อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม